แต่งงานกับฝรั่งจะอยู่ประเทศไทยหรือว่าย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไหมเป็นคนที่ขี้เบื่อมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนสมัยที่ไหมอยู่ไทยนะคะไหมอาศัยที่กทมประมาณ สิบ ปีเลยค่ะ แต่ว่าไหมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนงานทุกๆ สาม ปีนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ขี้เบื่อมากๆ แต่ก็มานั่งคิดนะคะว่าในอนาคตเราสัก ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยเราจะไปทำอะไร ซึ่งงานล่าสุดที่ไหมทำเนี่ยเป็นงานที่ดีมากๆเลยค่ะ และไหมก็มานั่งคิดว่าไหมคงไม่สามารถหางานที่ดีได้กว่านี้แล้วเอาเป็นว่าชีวิตที่กทมนี่มันก็เหงาค่ะทุกคน เนื่องจากว่าใหม่ไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนแต่ละคนคือมีครอบครัว แล้วก็บางคนก็อาศัยที่ต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยไม่มีกิจกรรมที่ทำกับเพื่อนในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะสมัยนั้นที่ใหม่ทำงานนะคะ ทุกคนใหม่ทำงานใจกลางอโศกค่ะ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อจะไปทำงาน แต่ว่าต้องรอรถไฟฟ้าประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยค่ะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆค่ะ รถก็ติดสุดๆเลยค่ะ การใช้ชีวิตโสดและตัวคนเดียวที่กทมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ทุกคน คือใหม่มานั่งตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยใหม่ทำอะไรบ้าง ทำงานเลิกงานจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์จ่ายค่าผ่อนรถ ส่งเงินให้ที่บ้าน คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีความหมายอะไรนะคะ ตอนนั้นใหม่ก็อยากมีครอบครัวเหมือนเพื่อนค่ะทุกคน แล้วก็มานั่งคิดว่าถ้าเรามีครอบครัวเนี่ยเราจะอยู่ที่ไทยหรือว่าเราจะอยู่ต่างประเทศค่ะ ถ้ามาอยู่ไทยเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นกิจวัตรเดิมๆที่ใหม่ทำเป็นประจำค่ะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราทำมาหมดทุกอย่างแล้ว นั่นแหละค่ะทุกคนซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ใหม่อยากย้ายมาอยู่ต่างประเทศเลยค่ะถามว่างานล่าสุดที่ทำเนี่ยดีไหมเขาตอบว่าดีมากๆเลยค่ะทุกคน เจ้านายใจดี งานสบายมากๆค่ะ เพื่อนร่วมงานน่ารัก เงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกปี แล้วก็ได้โบนัสทุกปีเลยค่ะ เป็นว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนชีวิตเราก็ไม่เปลี่ยนค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ใหม่อยากย้ายมาอยู่ต่างประเทศค่ะแล้วเวลาที่ใหม่เดทกับฝอเนี่ยใหม่ก็จะเลือกเดทกับฝอที่แบบไม่ได้อยากย้ายมาอยู่ประเทศไทยค่ะทุกคนเนื่องจากว่าใหม่ไม่อยากอยู่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ใหม่เป็นคนที่ชอบฝอแล้วก็อยากแต่งงานกับฝอนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ชอบผู้ชายไทยนะคะ ทุกคนผู้ชายไทยดีๆก็มีค่ะ อย่างเพื่อนร่วมงานที่ใหม่ทำงานนี่คือโอ้โหแต่ละคนนี่คือนิสัยดีมากๆค่ะเหมือนว่าใหม่เนี่ยไม่ใช่สเปคของผู้ชายไทยค่ะ คือฝรั่งมาจีบเยอะมากกว่าผู้ชายไทยนะคะเพราะว่าแต่ละคนที่แต่งงานกับฝรั่งเนี่ยก็จะมีเหตุผลแตกต่างกันนะคะ บางคนก็อยากอยู่ที่ไทยค่ะ เนื่องจากว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีอาชีพการงานที่ดี แล้วก็อยากอยู่ใกล้ครอบครัวค่ะอ๋อวันนี้ใหม่ลืมไปค่ะ ทุกคนวันนี้ใหม่พาทุกคนมาเที่ยวที่ออสโลนะคะ ที่นี่คือบรรยากาศสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้คือเราโชคดีมาตอนที่แดดออกค่ะ แล้วก็ที่นี่คือนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ ถ้าใครที่มาออสโลแล้วไม่เคยมาที่นี่แสดงว่ายังมาไม่ถึงออสโลค่ะ ฉะนั้นใครที่อยากเดินสายฝอหรือว่ายังลังเลว่าจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องมานั่งตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าเราอยากอยู่ที่ไหนกันแน่ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยู่ที่ไทยเนี่ยคุณก็ได้อยู่ใกล้ครอบครัวค่ะ แต่ถ้าคุณย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณต้องนับหนึ่งใหม่อีกครั้งนะคะ